วันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมดงตาลชั้น 4 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล แนวโน้มสถานการณ์น้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะทั้ง 17 สำนักทั่วประเทศ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ตลอดจนวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำสำหรับใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำ ทั้งนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ได้รายงานสถานการณ์น้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 สำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปรัง พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดแม่น้ำและติดคลองระบายน้ำ ในส่วนการบริหารจัดการน้ำเรื่องการแก้ไขปัญหาความเค็มลุกล้ำแม่น้ำท่าจีน ในพื้นที่บริเวณคลองจินดาจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐมได้บริหารจัดการค่าความเค็มของน้ำต่ำกว่าค่าควบคุม เนื่องจากน้ำทะเลลดลง และได้มีการสูบน้ำเข้าสู่พื้นที่สำหรับการซ่อมแซมแผ่นยางกันน้ำ ทางโครงการได้มีการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการ หากน้ำทะเลลดลง ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายประทีป จูงใจ ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 13 ประธานคณะทำงานสวัสดิการกีฬาและนันทนาการและคณะ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานสวัสดิการกีฬาและนันทนาการ ซึ่งในที่ประชุมได้มีการสรุปผลการดำเนินงานปี 2563 และพิจารณาแผนการดำเนินงานปี 2564 เพื่อให้การดำเนินงานของสวัสดิการกีฬาและนันทนาการของสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 เวลา 13:30 น.นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายธวัชชัย ชัยประสบ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมการกำจัดวัชพืชในลุ่มน้ำภาคกลาง ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ ชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการสรุปผลการดำเนินงานกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ปี 2563 แนวทางการดำเนินงานกำจัดวัชพืชในทางน้ำชลประทาน และพิจารณาแนวทางปฏิบัติการกำจัดวัชพืชของสำนักเครื่องจักรกล แผนงานและผลงานการกำจัดวัชพืชและผักตบชวา ตามพรบปี 2564 และแผนงานกำจัดวัชพืชและผักตบชวา เพื่อให้การกำจัดวัชพืชในลุ่มน้ำภาคกลาง ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 27 มกราคม 2564 เวลา 9:30 น.นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายพรชัย ผู้พร้อมพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนแผนงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดทำตัวชี้วัดระดับสำนักกองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่าย video conference รับสัญญาณจากห้องประชุมทานทิพย์ชั้น 4 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติ กำภูกรมชลประทาน โดยมีนายสุชาติเจริญศรีรองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การจัดทำตัวชี้วัดของสำนักงานชลประทานที่ 13 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธาน ในการประชุมชี้แจงแผนการบริหารจัดการน้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งในเขตชลประทาน ปี 2563 และปี 2564 โดยมีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาราชบุรีฝั่งขวา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสมุทรสงคราม ประธานคณะกรรมการจัดการชลประทาน คลองส่งน้ำสายใหญ่หนึ่งขวา จังหวัดราชบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อร่วมหารือและหาแนวทางในการจัดสรรน้ำในคลองส่งน้ำสายใหญ่หนึ่งขวา ทั้งนี้ให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามแผนที่กำหนด นอกจากนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้เน้นย้ำเรื่องการกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำ โดยให้แต่ละโครงการดำเนินการจัดการตามนโยบายของรัฐบาลและกรมชลประทานอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 29 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายวรวิทย์ บุญญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับนายพยงคงอุดมทรัพย์ ประธานสหกรณ์ผู้ประกอบการผู้ปลูกกล้วยไม้ไทยจำกัด และคณะ เข้าร่วมรับทราบแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและปัญหาระยะยาว เรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำแม่น้ำท่าจีน พื้นที่บริเวณคลองจินดาจังหวัดนครปฐม ซึ่งในที่ประชุมได้มีการรายงานแผนการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 และผลการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม และปรึกษาหารือเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความเข้าใจและแก้ไขปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำแม่น้ำท่าจีน อย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ และประชาชนในพื้นที่ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี